แต่ว่าถามว่าทำไมไม่อยากเป็นแฝดหนึ่งหนูดูนะลูกมนุษย์เรามีมดลูกเดียวค่ะ
อ๋อ
อูอยากเล่ามากเรื่องนี้นะเพราะว่าหมดคนไข้ไม่เข้าใจยุ้ยเลยน้อยใจเวลายุ้ยแบบไม่อยากให้แฝดน้อยใจ
อืม อืม
อ๋ออ๋อ
หมอ อ่าเพราะหนึ่งมดลูกอ่ะมนุษย์อ่ะเป็นลิงใหญ่
อืม ค่ะ
ออกแบบมาให้มีมดเดียวแปลว่าธรรมชาติอ่ะบังคับให้เรามีลูกคนเดียวโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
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 แต่ทีนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทอื่นน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายน้องหมูอ่ะเขาว่ามีมดลูกแปดอันหกอัน
อ๋อเหรอ
ฮะ
ใช่ที่เรากินไส้ตันตัวเองเคยกินไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไส้ตันนั้นคือมดลูก
ว้าย
ยูเทรัสของหมู
อ๋
ถาม
เออ
อ
จริงอร่อยด้วยนะคะไส้ตันทอด
จริง
อ๋อ
<laughs> แล้วหมูตัวหนึ่งอะถ้ามันมีไส้เดียวเขาจะไข่รอดไหมล่ะมันต้องฆ่าหลายใช่ไหมตัวหนึ่งมันมีหลายอันเพราะว่ามันคือมดลูกเพราะฉะนั้นน้องหมูอะเขาก็จะอยู่มดไข่มดมันถูกปะ
ใช่ไหมะ ครับ
เขาก็ไม่แย่งแก่งอาหารกันเขาก็ค่อยๆออกกันมาแต่ว่าถ้าเป็นลูกมนุษย์อะมันก็ต้องแชร์
อ๋อ
แชร์พื้นที่พอแชร์แบบเนี้ยเขาก็จะโตไม่ดี
อ๋อใช้สเปซ
ค่ะ
โรคเกาะต่ำ
อ๋อ
อืม
คลอดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเราท้องคนเดียวอะค่ะคลอด
อืม
เขาเรียกคลอดเทอมเนาะคลอดครบกำหนดสามสิบแปดอาทิตย์ใช่ปะ
ครับ
ถ้าสองคนก็เหลือสามหกสามคนก็เหลือสามสี่สามห้าปอดเด็กกว่าจะสร้างเสร็จสามสี่
อืม เออ
เพราะฉะนั้นออกมาน้อยๆก็ต้องเข้าตู้
อื
ใช่ไหมคะเข้าตู้แล้วก็เด็กเนาะมันก็ไม่ได้โตตาม
ม
ค่ะ
ธรรมชาติมันก็มีภาวะแทรกซ้อนนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยไม่ค่อยหนักหนุนทีนี้กฎหมายไทยก็เลยออกว่าขอความร่วมมือไม่ใส่เกินสามตัว
ม อ
อ๋
ื
อ่าเพื่อ
ม
อ
ลดเพื่อลดการเกิดอันนี้เพราะว่านอกจากลูกมีปัญหาแล้วแม่ก็อาจจะเกิดครรภ์เป็นพิษเป็นเบาหวานตกเลือดหลังคลอดเสียชีวิตหลังคลอด
อ๋อ
ใดๆใช่